มีความเคลื่อนไหวพี่จง
ครับ
ที่อุบลก็ยังคงระอุอยู่นะ
อ๋อ
ระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชา
ครับ
แต่ฝั่งไทยเนี่ยก็ขอความร่วมมือมานะฮะให้ประชาชนเนี่ยพลเรือนงดเรื่องของการบันทึกภาพโซเชียลต่างๆนะฮะในการเคลื่อนขบวนของทหารไปตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญงดไว้ก่อนเดี๋ยวอีกฝ่ายดูความเคลื่อนไหว
อืม เดี๋ยวอีกฝ่ายประเมินขีดความสามารถ
ครับ
ของกองกำลังเราได้
แต่ฝั่งนู้นเนี่ยโอ้โหแชร์กันโครมๆเลยนะ
เออ
เออคนกัมพูชาก็แชร์วันนี้แชร์คลิปกองทัพเขาเคลื่อนกำลังพลไปเหมือนกัน
อา
ยุทโธปกรณ์ครบมือเลยไปตามจุดต่างๆเนี่ยแหละฮะ
อา ครับ
นี่คุณผู้ชมเดี๋ยวไปติดตามสถานการณ์นี้กันหน่อยนะครับความขัดแย้งระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาในอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมตอนประมาณบ่ายสองพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผู้บัญชาการทหารบกของประเทศไทยนะฮะแล้วทางพลโทบุญศิลป์พาดกลางแม่ทัพภาคที่สองพร้อมคณะเดินทางไปยังจุดผ่านแดนถาวร
อืม
ช่องจอมในอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เพื่อเข้าหารือกับพลเอกเมาะโซพันธ์ผู้บัญชาการทหารบกกัมพูชายังคงอยู่ระหว่างการเจรจานะฮะโดยเน้นสันติวิธีและไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนเนี่ยเข้าไปรับฟังได้
ครับ
ขณะเดียวกันครับความเคลื่อนไหวของทั้งสองประเทศเนี่ยเอาฝั่งไทยทางกองทัพภาคที่สองก่อนหน้านี้ออกแถลงการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชนงดถ่ายภาพบันทึกวิดีโอเผยแพร่แชร์ข้อมูลการเคลื่อนกำลังพลของไทยนะฮะตามจุดยุทธศาสตร์สำคัญและความเคลื่อนไหวของฝ่ายความมั่นคงเพื่อป้องกันข้อมูลต่างๆนะฮะที่มันหลุดลอดบิดเบือนต่างๆจนเกิดความสับสนและตื่นตระหนกนะฮะอันนี้คือฝั่งไทยนะฮะเพื่อเป็นการป้องกันงานความมั่นคงด้วยพี่จง
ครับ อืม
นะครับ
ส่วนทางฝั่งกัมพูชาครับ ทางสมเด็จฮุนเซนนะฮะ ประธานวุฒิสภากัมพูชาได้ออกแถลงการผ่านทาง เฟซบุ๊ก ยืนยันมีการระดมกำลังทหารและอาวุธหนักของกัมพูชา แต่ไม่ใช่เพื่อทำสงครามกับไทย แต่เพื่อเตรียมความพร้อมกับสถานการณ์ที่ไม่คาดคิด ถ้าหากฝั่งตรงข้ามลุกล้ำใดๆ ซึ่งสมเด็จฮุนเซนก็ยังได้แสดงความเห็นว่าเหตุปะทะที่ชายแดนที่เกิดขึ้น ก็ไม่ได้สะท้อนไปถึงนโยบายของรัฐบาลไทยหรือกระทรวงกลาโหมไทยเชื่อว่าเป็นผลมาจากการกระทำของบุคคลบางกลุ่มเท่านั้น เบื้องต้นมีรายงานว่าข้อตกลงเบื้องต้นคือให้ทั้งสองฝ่ายได้ถอยกำลังออกจากจุดปะทะฝ่ายละ สองร้อย เมตร เพื่อลดความตึงเครียดในพื้นที่นะครับ
ครับ อืม
นี่นะฮะ
ครับ
ก็ ถอยออกไปฝ่ายละ สองร้อย เมตร
เออ
จะได้ไม่ต้องแบบ ระอุหรือว่าตึงเครียดมากเกินไป
ครับ
อ่า ก็ดูจะผ่อนคลายลงนะ
ครับ
บรรยากาศนะครับ
อืม